กฏแห่งกรรมเรื่องที่142โขนหนังกับธรรมชาติ เมื่อสมัยข้าพเจ้ายังเป็นเด็กชอบดูโขนหนังตะลุงมากกว่าการละเล่นอย่างอื่น เวลานั้นเพียงแต่ชอบดูเพราะว่าตลกขบขันสนุกสนาน หนังตะลุงพูดตลกให้คนฮามาก เราดูอย่างธรรมดาไม่ค่อยเอาเนื้อเรื่องมาคิดพิจารณาหาเหตุผล ใช้หลักธรรมประกอบเข้ากับธรรมชาติ เห็นจะเป็นเพราะยังผ่านชีวิตและเหตุการณ์ต่างๆมาน้อย แต่เมื่อได้อ่านประวัติการปฏิบัติของท่านพระภิกษุเจ้าคุณนรรัตน์แล้วทำให้ข้าพเจ้าย้อนกลับไปนึกถึงเมื่อครั้งสมัยยังเป็นเด็กๆเวลาดูโขนดูหนังตะลุงแล้วมาพิจารณาในเวลานี้ ก็เห็นว่าเข้ากับหลักปฏิบัติธรรมหูตาสว่างขึ้น เพราะเนื้อเรื่องในรามเกียรติ์นั้นเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา เหมือนว่าคนสมัยโบราณท่านได้แต่งไว้สอนให้เราคิด ยิ่งคิดยิ่งเห็นตัวทุกข์ตัวกิเลสตัณหาเห็นว่าดีชั่วอยู่ในตัวเอง เนื้อเรื่องมากไปด้วยความโลภรักโกรธหลงกว่าเรื่องอื่นๆที่ได้เคยผ่านสายตาข้าพเจ้ามาแล้ว สมัยนั้นตามปกติธรรมดานานๆตามวัดจะมีงานศพผู้ดีมีเงิน คนมีชื่อเสียงเขาก็ปลูกโรงโขนโรงหนังชั่วคราว มีการระดมคนสร้างเป็นการใหญ่ทั้งโรงหนัง และ เมนกลางแจ้ง เมื่อถึงเวลาวันงานก็มีผู้คนมาชุมนุมกันมากมายเสียงกรองดังไปทั่วหมู่บ้านใกล้วัด ชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานมาดูโขนหนังไปเที่ยวกันล้นหลาม มีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารจุดตะเกียงเจ้าพายุและก็ตะเกียงวอชิงตันสว่างไสวทั่วไป เป็นงานศพที่สนุกสนานเฮฮาซึ่งวันธรรมดาในวัดจะเงียบสงัดคนที่กลัวผีก็มักจะไม่ชอบเดินผ่านคนเดียวในยามดึก นี่ก็เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเมื่อมีงานก็มีคนเดินขวักไขว่ไปมาเมื่อหมดงานสถานที่เงียบสงบตามเดิมกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวนี่ก็เห็นความเจริญความเสื่อมเป็นของคู่กันไม่เที่ยงสำหรับโรงโขนจำได้ว่าพอโหมโรงยังไม่ทันจะปล่อยตัวพวกเด็กๆก็จะไปนั่งออกันแน่นบางครั้งก็ต้องมีคนคอยไล่ให้เด็กออกไปห่างๆเพราะแน่นจนไม่มีทางที่ตัวโขนจะเดินออกมาจากโรง และไม่มีที่เต้นตามบทส่วนมากเป็นเด็กอายุ 10-12 ขวบ จะมีเล็กกว่าหรือโตกว่าก็มีส่วนน้อย ไม่ว่าจะไปเล่นที่วัดไหนก็แน่นไปด้วยพวกเด็กนั่งบนเวที ส่วนเนื้อเรื่องเขาก็เล่นตามรามเกียรติ์เรื่องเดียวตลอดมา ตัวเอกก่อเรื่องยุ่งมีทศกัณฐ์นางสีดา พระลักษณ์และพระราม มีแต่รบราฆ่าฟันกันตลอดเรื่อง ต้นเหตุเกิดเพียงผิดศีลข้อกาเมข้อเดียวที่ทศกัณฐ์ไปลักพานางสีดาเมียของพระราม และต่างก็ยกพลเข้าประหัตประหารกัน ยกทัพลิงทัพยักษ์เสียงฆ้องเสียงกลองเสียงปี่เสียงพิณพาทย์ตัวโขนเพียงแสดงกิริยาท่าทางตามบทคนพากย์ คนสมัยก่อนจึงเรียกโขนใบ้ และละครบ้า ถึงบทตลกก็ดูเฮฮาหัวเราะชอบใจ เมื่อหมดงานแล้วสถานที่วัดนั้นก็เงียบสงัดต่อไป วนเวียนเช่นนี้ตลอดมา นานๆจะมีผู้คนมีเงินตายก็จะได้ดูโขนดูหนังกันสักครั้งหนึ่งในงานศพบางคราวก็มี3 คืนติดกัน เมื่อพิจารณาดูเนื้อเรื่องซ้ำๆซากๆในโขนในหนังตะลุงแล้ว ก็เข้าหลักธรรมชาติตามธรรมดาสอนให้เราเห็นหลักใหญ่ของทางโลก มีความรักความหึงหวงความเห็นแก่ตัว เป็นตัวอยู่ในมนุษย์เราทุกคน เช่นในเนื้อเรื่องมีต่างฝ่ายต่างโกรธกระทืบบาดตวาดลั่นแล้วก็ยกทัพออกรบราฆ่าฟันกันทำลายชีวิตกันตลอดเรื่อง ต้นเหตุก็เพราะความโกรธทำให้พลรบทั้งสองฝ่ายมีฝ่ายพระรามและทศกัณฐ์ต่างรบราฆ่าฟันกัน จนฝ่ายทหารยักษ์ทหารลิงล้มตายกันมากมาย ทั้งที่ดูซ้ำๆซากๆมักจะนำตอนรบกันสนุกๆมาเล่นคนดูเมื่อรบกันมากๆก็พอใจดูแล้วไม่เบื่อตามนิสัยของเด็กๆเมื่อเข้าวัยนี้แล้วข้าพเจ้าไม่มีโอกาสมาดูนานแล้วแต่ยังจำท่าทางตัวโขนแสดงท่าพระ ท่านางท่าลิงท่ายักษ์ได้ยังไม่ลืมเลือน แต่เมื่อได้พิจารณาดูแล้วก็รู้ได้ว่า ชีวิตมนุษย์เราทุกวันนี้มีแต่โลภรักโกรธหลง ก็เช่นเดียวกันกับโขนหนัง มนุษย์เรามีแต่โมโหโทโสแรง มีความหึงหวงอยู่ในกิเลสตัณหา เมื่อโกรธขึ้นมาก็ไม่ยอมฟังเสียงใครทัดทาน ไม่ว่าถูกหรือผิดเพราะถือว่ามีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเวทมนต์ คาถาล่องหนหายตัวสามารถเหาะเหินเดินอากาศ สามารถจะแผลงศรให้เป็นไฟเผาผลาญข้าศึกดำดินดำน้ำต่างก็มีของวิเศษมีฤทธิ์มีเดชมาก ที่จะทำลายฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นนิยายบรมโบราณ เมื่อครั้งสมัยโบราณเมื่อยังไม่มีรถไฟเรือไฟ คนสมัยนั้นยังไม่รู้จักเรือเหาะเรือบิน ลูกระเบิดปรมาณูยังไม่รู้ว่าจะมีมนุษย์สามารถเหาะขึ้นไปบนดวงจันทร์ แต่ในยุคนี้กำลังจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วที่มนุษย์มีฤทธิ์มีเดชสามารถยิ่งขึ้นกว่าครั้งสมัยรามเกียรติ์ และมนุษย์แบบท่านท้าวทศกัณฐ์ก็มีมากขึ้น มักจะทำตามอารมณ์ของตัวเพราะความโลภรักโกรธหลงแต่แล้วก็พบกับความพินาศฉิบหายไปในบั้นปลายมือ ทศกัณฐ์ได้พาวงศาคณาญาติ มาถูกฆ่าตายหมดทั้งโคตรไม่ว่าจะเป็นลิงหรือว่ายักษ์จะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะก็ต้องได้รับความกระทบกระเทือนด้วยกัน ทั้งผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากบ้านเรือนพังทลาย ผู้คนอดอยากอดอาหารขาดที่อยู่ที่ไหนมีสงครามที่นั่นคือนรกของมนุษย์ ประชาชนต้องเผชิญภัยร้ายแรงเหมือนตกนรกส่วนมากไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นการก่อสงครามแต่ต้องได้รับความทุกข์ยากลำบากด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่มีใครหนีทุกข์ไปได้ นี่เป็นหลักสัจธรรมหรือหลักธรรมชาติที่ทุกท่านพอจะนึกรู้นึกรู้เห็นว่าความเป็นจริงเมื่อเราต่างก็รู้ว่าความโกรธเป็นทางก่อทุกข์ด้วยกันทุกคนแล้ว เช่นตัวอย่างในเรื่องรามเกียรติ์ที่รบราฆ่าฟันกันตลอดเรื่อง ไม่เคยมีความสงบ ก็แสดงถึงว่าต่างก็มีความทุกข์หนักด้วยกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพระรามหรือทศกัณฐ์หาความสุขไม่ได้ทั้งสองฝ่าย ชี้ให้เห็นว่านี่แหละ โลกของกิเลสตัณหา พาให้มัวเมาหลงไหลผู้หญิงคือนางสีดาคนเดียวรบกันตลอดเรื่องหากว่าทศกัณฐ์มีศีลมีสัตย์เพียงถือศีลห้าข้อกาเมก็จะไม่ลักพานางสีดาสงครามก็จะไม่เกิดขึ้นพวกไพร่พลก็ไม่ต้องล้มตายมากมายและก็ไม่ต้องตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากของภัยสงคราม หลักธรรมชาติของพระพุทธศาสนาให้เรารักษาศีล ให้สมาธิปัญญากำจัดความโลภความโกรธได้เป็นสื่อสำคัญส่วนมากก็เป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าพิจารณาดูแล้วก็จะรู้ว่า มนุษย์เราเกิดมามีทุกข์ติดมาประจำตัวทุกคน เพียงแต่มากหรือน้อย หรือทำจิตใจตามหลักธรรมของพุทธศาสนา คือทำใจให้อยู่กลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุขเท่ากัน จุดที่เกิดทุกข์นั้นก็อยู่ที่ความรู้สึกทางใจ ความห่วงความกังวล กระวนกระวายใจจิตฟุ้งซ่าน เบื่อชีวิต เบื่ออาหาร ก็เกิดทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกข์เพราะภายในเกิดความรู้สึกใจคอหงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย เบื่อหน่ายชีวิต ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ที่สุดก็ทำลายตัวเองเพราะหาทางออกที่ดีงามไม่ได้ นี่ก็จะเห็นได้ว่าอำนาจของความทุกข์แทรกเข้าไปอยู่ในจิตใจของมนุษย์เราทุกคน เมื่อไม่รู้จักสลัดปัดให้มันไกล ความโกรธกับความทุกข์นี้มันก็ค่อยผลาญชีวิตและทำลายอนาคตเราลงทุกวัน ฉะนั้นหากเราตั้งใจขอร้องให้ผู้ที่สนใจ พยายามกำจัดมันให้สิ้นสุดไปเสียจากความรู้สึก แต่ก็ยาก เมื่อไม่สามารถกำจัดได้ก็ขอให้เราตั้งต้นใหม่ คือปฏิบัติตัวเองแล้วยกเลิกความโกรธ ความทุกข์ อย่าไปคำนึงถึงมันอีก เพราะความโกรธความทุกข์เป็นความชั่วร้าย หากเรายังไม่สามารถทำได้ก็ให้ไปพิจารณาดูตามโรงพยาบาล ห้องขัง สถานีตำรวจ และก็ศาลยุติธรรม ตามเรือนจำ ที่เหล่านี้ที่เรียกว่าสุขสบายไม่มีเลย เราจะเห็นด้วยตา เมื่อใช้สติปัญญาพิจารณาก็จะรู้ด้วยใจ พวกคนป่วยที่ถูกยิง ถูกฟันถูกแทง พวกเหล่านี้ล้วนแต่เกิดจากความโกรธที่เป็นต้นเหตุ ความทุกข์ความเดือดร้อนและความทรมานจะติดตามภายหลัง หรือพวกถูกฟ้องในคดีศาลก็เกิดความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นเหตุ หากท่านยังไม่สามารถจะเลิกได้ก็จงใช้คาถา9คำของท่านพระภิกษุพญานรรัตนราชมานิต พิจารณาดูด้วยปัญญาให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน แล้วก็คงจะเกิดผลตามมาเมื่อเราปฏิบัติแล้ว ดังที่ข้าพเจ้าจะได้นำจดหมายบางตอนของคุณประสิทธิ์การุญยวานิชตอนหนึ่งได้กล่าวถึง เนื่องจากผมได้ยินกิตติศัพท์ของพระภิกษุพญานรรัตนราชมานิต ธรรมวิตโก ภิกษุ ซึ่งสละทุกสิ่งทุกอย่างในทางโลกอย่างเด็ดขาด เวลานี้ได้มุ่งศึกษาปฏิบัติสัจธรรมเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ พ้นจากความโลภรักโกรธหลง ซึ่งเป็นกิเลสเศร้าหมอง ซึ่งทางโลกมนุษย์ยังหลงงมงาย แต่ท่านได้ปฏิบัติจนได้ทำชั้นสูงแล้ว ผมจึงเกิดความศรัทธา จึงหาโอกาสไปพบท่านเพื่อขอคติธรรมบางข้อจากท่าน โดยตกลงไปพบท่านเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2513 ทราบว่าท่านไม่รับแขกในกุฏิผมจึงคอยรอพบท่านเวลาลงจากกุฏิจะเดินไปโบสถ์เพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็น เมื่อพบท่านจึงกราบและนำผ้าไตรไปถวายหนึ่งไตรแต่ท่านบอกปัดว่าอาตมาไม่รับของใครนานแล้วอาตมาไม่มีอะไรจำเป็นจะใช้ขอให้โยมนำไปถวายพระภิกษุรูปอื่นที่จำเป็นเถิด แต่ผมกราบนมัสการอ้อนวอนท่านถึง3 ครั้งว่า ได้ตั้งใจศรัทธามาถวายท่านอยู่แล้ว และเพื่อจะอุทิศกุศลไปให้คุณแม่ที่ล่วงลับไป เมื่อท่านทราบก็ไม่ขัดศรัทธารับไว้แล้วก็ให้ศีลให้พร เสร็จท่านก็ยกผ้าไตรคืนพลางพูดว่าขอโยมช่วยนำผ้าไตรนี้ไปถวายพระภิกษุที่ท่านจำเป็นต้องใช้สำหรับอาตมานั้นมีใช้แล้วตามแต่โยม จะเห็นดีเห็นชอบว่ารูปไหนสมควร เมื่อท่านคืนมาให้ช่วยนำไปถวายองค์อื่น ก็นึกว่าท่านมีทางออกที่งดงามสำหรับผู้ศรัทธาในตัวท่าน ผมได้นมัสการขอให้ท่านให้คติธรรมเพื่อเป็นแนวในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป ท่านจึงได้ให้โอวาทเป็นคติธรรมแก่ผม9 คำ มีข้อความว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่น9 คำนี้เป็นหัวใจของธรรม ขอให้ท่องจำไว้แล้วพิจารณาอยู่เสมอก็จะเห็นความจริง และปฏิบัติตามแล้วจะเกิดความสุข ไม่เดือดร้อนต่อไปตลอดชีวิต เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านแล้วพิจารณาดูในความรู้สึกสำหรับตนเองซึ่งยังเป็นแค่มนุษย์เดินดินอยู่เพื่อกินยังห่างไกลจากท่านผู้ได้ปฏิบัติแล้ว ในคาถา9 คำนี้ ซึ่งจะได้บรรลุธรรมอันสูงสุดข้าพเจ้าเพียงรู้ว่าปฏิบัติตามได้ก็จะเห็นทางไปสู่ความสุขที่เกิดจากความสงบ เมื่อใดผู้คนปฏิบัติหลักธรรมนี้ได้ทั่วไป โลกก็จะสิ้นสุดสงคราม มนุษย์ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ที่เกิดจากความสงบ เมื่อใดผู้คนปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ได้ทั่วไป โลกก็จะสิ้นสุดสงครามมนุษย์ก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข เพราะต่างเห็นอกเห็นใจกันทั่วไป มนุษย์จิตชั่ว ก็จะสูญสิ้นไป เมื่อนั้นก็เข้าถึงยุคพระศรีอาน เพราะมนุษย์เจริญทางโลกและทางธรรมโลกมนุษย์ก็จะเปลี่ยนเป็นสวรรค์ผิดจากยุคปัจจุบันนี้โลกกำลังจะเป็นนรก ปัจจุบันนี้เราก็พอจะเห็นทุกแห่ง นับแต่ท่านผู้มีบุญมีอำนาจวาสนา นับแต่ขั้นสูงจนต่ำสุด ย่อมจะมีทุกข์อยู่ทั่วทุกตัวคน ผิดแต่ทุกข์คนละแบบทุกข์กันคนละอย่าง ฉะนั้น ข้าพเจ้าเพียงแต่คิดเลิกทุกข์ ปฏิวัติตนเองยกเลิกทุกข์และ ยกโกรธเมื่อเราไม่มีทุกข์ไม่มีโกรธในตัวเราแล้ว เราลองคิดดูว่าคงจะมีโอกาสปฏิบัติตามคาถา9คำ คือทุกสิ่งไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่น ถ้าเราไม่โกรธเราไม่มีทุกข์ เราทำได้ก็หมายถึงเราปฏิบัติใกล้ท่านเข้าไปครึ่งทางแล้ว ถ้าเราใช้สติปัญญาพิจารณาดูด้วยตนเองก็จะรู้ว่าผู้ให้แสงสว่างในทางปฏิบัตินั้น ท่านให้ข้อคิดเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้อย่างมากมาย ถ้าได้อ่านแล้วคิด ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนทำบุญแล้วอธิษฐาน ขอให้เกิดในยุคพระศรีอานก็จะเป็นความจริงขึ้นมา เพราะคนดีจะอยู่ได้ คนชั่วจะสูญไปเป็นเรื่องที่น่าคิด